วันนี้นะคะเรามีอีเวนต์กันที่นี่นะคะวันอันตาสกิน นี่วันนี้ ตุ๊กมางานนี้ BioActive Year End นี่นะคะ นี่ เรามีงานกันที่นี่ รอลงทะเบียนค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กมางาน BioActive นะคะ ที่ One Bangkok ค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กมางาน BioActive นะคะ อยู่ที่ One Bangkok นะคะ BioActive Year End นะคะ มี Drop and Drink ด้วยนะ นี่นะคะ นี่สีนี้ อร่อยมากค่ะ
ได้นะคะ
นี่ภาพบรรยากาศนะคะ นี่
สวัสดีค่ะคุณเมย์สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะแม่ขยับซ้ายให้นิดนึงได้ไหมคะ โอเคขวาค่ะ อันนี้ถูกต้องค่ะ อันนี้เรียกว่าจะซ้ายค่ะ ได้สัญญาณ action โอนเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดินมาเซ็นจริงๆให้ตรงนี้นะคะ ลองมองหน้าค่ะ ตรงนี้เซ็นเสร็จแล้วแต่ก้าวเดียวพอค่ะแล้วก็โพสต่อเลยค่ะ ชอบจะสักพักนะคะตัวค่ะ 3 2 1 action ค่ะ ไปเลยค่ะเซ็นเลย เซ็นเสร็จแล้วถอยหลังสักก้าวหนึ่งนะคะ มองกล้องตรงที่เซ็นค่ะโพสต่อเนื่องเลยค่ะ นี่ ฮอลลีวูดเลิศเลยค่ะเลิศเลยค่ะขอบคุณค่ะ